วงการเพลงนี่มันยังไงมันก็ไม่มีวันตายอยู่แล้วครับ เพราะว่าทุกคนฟังเพลง สวัสดีครับผมเอภาดานะครับ ก็เป็นนักดนตรีใน YouTube ครับผม cover เพลงทั่วไปแล้วก็มีเพลงของตัวเองด้วยครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่แรกก่อนนะครับ ตั้งแต่แรกเลยคือ ผมทำ cover กับเพื่อน ก็ไม่มีคนฟัง <laughs> ไม่มีคนฟังเลยคนฟังแบบหลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คือเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยที่ที่ผมรู้สึกได้ว่ามีคนเริ่มติดตามแล้ว เพราะว่ามันจะต้องเขาเรียกว่ามี จุดเด่นครับของรูปแบบวงเอกลักษณ์เฉพาะวงที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะฟัง cover ของ ของคนแบบเนี้ย เราจะต้องฟังเจ้านี้นะ หรือ เจ้านี้มันมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเพราะอะไรทำไมถึงแตกต่างทำไมถึงน่าสนใจก็คือการสร้างตัวตนสร้างจุดเด่นของทีมอะครับอย่างตอนนั้นผมผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมคิดแค่ว่าผมอยากเล่นเพลงอะไรก็เล่น แต่ทีเนี้ยพอทำไปเรื่อยๆคนคนเริ่มตามแล้วผมก็เลยเริ่มมาวิเคราะห์ วิเคราะห์ตัวเองวิเคราะห์วงว่าเฮ้ยตอนนี้เราทำอะไรกันเรามีลักษณะสไตล์แบบไหนเราก็ยึดอันนั้นให้เป็นหลัก สมมุติสไตล์เพลงวงตอนนั้นคือเป็นเพลงเก่าเป็นเพลงแบบเก่าครับเพลงโบราณอะไรเงี้ยที่แบบว่า เป็นรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่ไม่ใช่เก้าสิบนะครับผมก็จะ ยกเพลงเหล่านั้นมาเล่นบ่อยๆ cover บ่อยๆคนก็จะแบบเหมือนติดตามด้วยความที่เป็นรูปแบบนั้น แต่ก็อาจจะแบบแทรกสลับเพลงสมัยแบบสมัยใหม่เพลงปัจจุบันเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยึดหลักความเป็นตัวเองเอาไว้ให้มากที่สุดอันอันนั้นคือก้าวแรกนะครับ ถ้าสมมติช่องปัจจุบันเนี้ย การตลาดในการ cover ที่จะทำให้คนสนใจหรือติดตามผมมองว่า น่าจะเป็นอะไรที่เร็วและใหม่ เช่นสมมุติณตอนนี้กระแสเป็นยังไงเราก็หยิบไอ้ตรงนั้นมาทำแต่ก็คือเราก็ต้องน่าสนใจนะครับ ทีนี้เราจะต้องน่าสนใจยังไงก็ อยู่ที่เคล็ดลับของแต่ละทีมก็ไม่เหมือนกัน วงการเพลงนี่มันยังไงมันก็ไม่มีวันตายอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนฟังเพลงทุกคนชอบเพลงแต่ว่าทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาม เขาเรียกว่าเทสของการฟังครับสมมติแบบช่วงหนึ่งคนชอบฟังเพลงต้นฉบับ ช่วงหนึ่งคนชอบฟังเพลงชิลๆ cover เป็นแบบว่ากีตาร์ร้องคนเดียวช่วงหนึ่งคนชอบฟังแบบเป็นวงเป็นแบบว่า rearrange แบบเจ๋งๆแบบเฮ้ยสไตล์แบบเท่ๆฟิวชั่นกันอะไรอย่างนี้ผมมองว่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามยุคสมัยครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ศตวรรษที่ยี่สิบแล้วก็คือมันมีหลายกลุ่มมากคือกลุ่มอินดี้ในประเทศไทยก็ค่อยๆโตขึ้น นะครับ คนที่ชอบฟังเพลงแบบ เพลงอินดี้อะครับแบบเฉพาะเฉพาะทางก็มีเยอะขึ้น คนที่แบบเอ่อเหมือนกับ การฟังเพลงที่ที่ไม่ใช่ popular ที่ไม่ใช่ mass ก็ก็เยอะขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือมันอยู่ที่ความชอบครับ โอ้ผมสอนมาเยอะมากๆ เอาจริงๆผม ผมสอนมาก่อนที่ผมจะเล่นดนตรี หมายถึงว่าสอนมาก่อนที่จะเริ่มทำ cover ผมสอนตั้งแต่ผมเรียนอยู่ปริญญาตรีปีสอง ครับประมาณสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ผม ผมรู้อะไรหลายอย่างมากเลย อย่างหนึ่งที่ผมได้เลยคือ คุณต้อง ทำยังไงก็ได้ให้เด็กเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดและสอน คือไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณสื่อสารให้คนเขาเข้าใจไม่ได้ก็เท่านั้นครับ คือมีเพื่อนผมหลายคนที่เก่งมากๆ แล้วสอนไม่เป็น คืออารมณ์แบบ เฮ้ยเล่นยังไงอะอยากเล่นได้ ก็เนี่ยมึงก็เล่นอย่างเงี้ย ก็มึงก็เล่นอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจอะอธิบายหน่อย คือผมจะเป็นคนที่วิเคราะห์ว่าเด็กคนนี้เขาเป็นยังไง เขาทำอะไรได้บ้าง เขาได้แค่ไหน ผมวิเคราะห์แล้วว่า สมมติยกตัวอย่างทำไมเขาดีดแบบนี้ไม่ได้ เรา ก็ต้องอธิบายเขาว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดตรงไหนทำยังไงถึงจะถูก คือต้องอธิบายให้เขาเข้าใจให้ได้ ไม่ใช่ว่าแบบเล่นได้เล่นให้อันเนี้ย หนูก็ดีดตามเนี้ย ยังไงไม่ได้ ยังไงเขาก็เล่นไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ คือนั่นแหละครับ อันนี้คือการเป็นครูครับ ผมได้อะไรหลายอย่างมากเลยว่าเด็กแต่ละคนพื้นฐานไม่เท่ากัน เด็กคนนึงอาจจะเก่ง เด็กคนนึงอาจจะอ่อน เด็กคนนึงดูเราเล่นรอบเดียวเล่นตามได้เลย เด็กคนนึงดูเราสิบรอบผ่านไปสี่อาทิตย์ ก็ยังเล่นไม่ได้ อันนั้นคือการบ้านเราว่าเราจะต้องทำยังไงให้เขาเล่นได้ อันนี้คือความเป็นครู จริงๆแล้วมี เด็กน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆเนี่ย inbox มาถามผมเยอะมากเลยในเรื่องของการเล่นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ สำหรับผมแล้วอะไรที่ผมตอบได้ ผมก็จะอธิบายแนะนำให้เขาเข้าใจนะครับ ในเรื่องของ พี่ผมอยากเล่นได้อย่างพี่ต้องฝึกยังไง ผมก็บอกเลยว่า อ๋อผมผมดีดคอร์ดธรรมดานะ แต่ว่าผมจะใส่เมโลดี้เข้าไป ผมจะเป็นสาย fingerstyle เอาโน้ตต่างๆเข้ามาแล้วเปลี่ยนจังหวะหรืออะไรอย่างนี้ผม ผมอธิบายไป แล้วก็บอกวิธีการฝึกซ้อมว่าคุณควรเริ่มยังไง คุณควรฝึกแบบไหน หรือถ้าสมมติคุณอยากรู้ลึกกว่านั้น คุณก็มาเรียนกับผม เออมีทั้งเรียนแบบสอนออนไลน์ หรือว่ามาเรียนที่บ้านผมก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ก็แนะนำกันไป ครับ แนะนำนะ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่ใช่ ยี่สิบ ดิสิบกว่าปี สิบสอง สิบสาม ปี สิบ กว่าปีที่แล้วที่ผมเริ่มทำ YouTube ก็ ผมเริ่มจากผมไม่ได้คิดอะไรเลย ผมแค่แบบผมมีอะไรแล้วผมใส่เลย ผมผมไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยตอนนั้นผมผมยืมคนอื่น ผมยืมเอาคือผมก็ไม่มีความรู้เลยครับคือตอนนั้นผมแค่เล่นดนตรีเป็น ผมไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วผม ตอนนั้น search Google ไม่ขึ้นนะครับ search Google ไม่ขึ้นเลยว่า กล้องต้องถ่ายยังไงโฟกัสยังไง mix เพลงทำยังไง search Google ไม่เจอเลยตอนนั้น ผมใช้วิธีถามเอา ผมถามเพื่อนผมเอ้ยคุณถ่ายรูปเป็น ทำยังไงนะสอนหน่อย คุณตัดต่อวิดีโอเป็นทำยังไงสอนหน่อย เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นยากมาก และคือผมเริ่มจากศูนย์เลย แล้วผมก็ทำเลยผมทำแบบทำไม่เป็นนะครับแต่ทำเลยทำไปเลยอ่ะ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี feedback เป็นยังไงแต่ผมเริ่มทำเลยผมอยากผมมีความรู้สึกอยากผมมีความรู้สึกแบบ ชอบแล้วผมจะไม่มีคำถามอะไรเลย ผมจะเริ่มทำเลยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีคำถามเนี่ยคุณจะไม่ได้ทำสักที คือเหมือนจะรอครับรอรอรอไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายเนี่ย ฝากน้องๆทุกคนเอาไว้นะครับคือเหมือนกับตอนนี้ทุกอย่างมันเร็วมาก คือคุณสามารถ search ในคอมได้เลยว่า ทำยังไง แบบนี้ทำยังไงวิธีการทำหรือตืดๆๆอ่ะการตัดต่อโปรแกรมทำยังไงควรเลือกกล้องแบบไหนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับคือ คือมันเริ่มทำได้เลยครับแค่แค่คุณอยากทำแล้วคุณก็เริ่มเลย ตอนนี้ผลงานของผมนะครับก็จะมี ร่วมทำเพลงกับเพื่อนๆครับมีทั้งในช่องของผมแล้วก็ช่องเพื่อนของผมนะครับก็เป็น original song เลยครับก็คือเป็นเพลงที่แบบมีร้องนะครับ อ่าเร็วๆนี้ครับติดตามได้ในช่อง เอ ภาดา นะครับแล้วก็ อีกช่องหนึ่งช่องเพื่อนผมยังยังไม่ได้ทำเดี๋ยวยังไงทำแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน Facebook ผมก็เรื่อยเปื่อยครับอาจจะมีเพลงบรรเลงบ้างที่เป็น finger style อะไรประมาณนี้ก็ติดตามได้ในช่องทางเหล่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ มีผมทำคลิปสอนออนไลน์ครับผมอยู่ในช่อง เอ่อ eduhub dot tv นะครับผมก็สามารถเข้าไปซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ได้ <laughs> ครับผม